ส่วนช่วงนี้ฟาด้ามาบอกข่าวค่ะเห็นว่าจะมาบอกเรื่องของที่โฆษกกองทัพภาคที่สี่เขามีการชี้แจงกรณีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับกำลังพลในค่ายสมเด็จพระสุริโยทัยพลรอหารายละเอียดจะเป็นมาเพื่อติดตามได้ในช่วงของ TikTok ฟาด้ามาบอกข่าวค่ะ
ทุกคนคะวันนี้พามาดูประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะเรื่องของข้อร้องเรียนกำลังพลในค่ายสมเด็จพระสุริโยทัยพลรหนึ่งห้าที่มีทั้งข่าวลือว่าถูกบังคับให้ลาพักยึดบัตร เอ ที เอ็ม มีกำลังพลผีแล้วก็ปัญหาเรื่องของการเบิกค่าประกอบเลี้ยงค่ะ โดยล่าสุดนะคะพันเอกวชรกรอ้นเงินโฆษกกองทัพภาคที่สี่ก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะโดยชี้แจงเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการยึดบัตร เอ ที เอ็ม ของพลทหารนะคะออกมายืนยันว่าไม่มีการยึดบัตรของทหารอย่างที่แชร์กันแล้วก็ตอนนี้ก็มีกำลังพลในหน่วยจริงๆอยู่เนี่ยสองร้อยหกสิบนายไม่ใช่เหลือแค่ยี่สิบคนตามที่เป็นข่าวค่ะเรื่องที่สองนั่นก็คือประเด็นค่าประกอบเลี้ยงค่ะจริงๆแล้วเป็นเงินเบี้ยเลี้ยงจากการไปแข่งขันทางทหารสี่วันวันละสองร้อยสี่สิบบาทรวมเป็นเก้าร้อยหกสิบบาทต่อคนแต่ปัญหาก็คือรายชื่อเนี่ยถูกส่งเบิกงบไปก่อนแล้วพอมีการเปลี่ยนแปลงตัวกำลังพลเนี่ยก็เลยทำให้ต้องโอนเงินคืนเพื่อให้คนที่ไปปฏิบัติหน้าที่จริงๆเนี่ยได้รับแทนซึ่งตรงนี้นะคะกองทัพก็ย้ำว่าให้ผู้บังคับหน่วยเนี่ยอธิบายกับทหารให้เข้าใจเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดค่ะโฆษกกองทัพภาคที่สี่ยังย้ำด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตรวจสอบเชิงลึกทุกประเด็นเพื่อความโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมกับทุกนายแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะที่ช่วยกันส่งข้อมูลแล้วก็ติดตามเรื่องนี้ค่ะ
สันกันโชค